โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ KruThan Farm นะครับฟาร์มเลี้ยงแพะบ้านๆนะครับ แล้วก็ทำเกษตรหลายๆอย่างครบวงจรเลยนะครับ ก็มีเลี้ยงแพะเลี้ยงหมูนะครับ แต่วันนี้คุณครูก็จะมาให้ดูแพะเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ เลี้ยงแบบปราณีตเนาะเลี้ยงยืนโรงนะครับ น่าจะประมาณสัก สามสี่ ปีแล้วมั้งที่ยืนอยู่บนคอกนี้นะครับ ก็อาหารหลักจริงๆก็เป็นข้าวโพดหมักครับ นะครับข้าวโพดหมักแล้วก็มีอาหารวัวนะครับ ก็ใกล้แล้วนะเราเขาดาวแล้วนะครับ มกรานี้นะครับ ก็จะได้เจอหน้าเด็กๆนะครับ ก็ไล่ทยอยมาเลยตั้งแต่หนูหินมาเลย นะครับมานะครับ แม่นี้ท้องคุณยายคุณครูก็ท้องแล้วนะครับ อ้วนเลยคุณครูก็เลยแยกมาไว้คอกที่เขาเคยอยู่เนาะ แล้วก็สองสาวนี้รอดูว่าท้องไหมแต่ว่าไบเดนชนแหลกเลยช่วงนี้ นะครับ กินกำลังเป็นช่วงเวลาของการกินอาหารข้นนะครับ แล้วก็เด็กสาวชุดนี้สี่ตัวนะครับ เห็นไหม นะครับห้าเดือนหกเดือนแล้วครับ ก็ เป็นสัตว์แล้วนะครับหนึ่งรอบเดี๋ยวปีหน้านู่นแหละครับมีนาเมษานู่นแหละถึงจะได้ปล่อย นะครับปล่อยผสมนะครับเพราะว่าเขาเกิดช่วงนั้นก็จะได้ปีพอดี นะครับแล้วก็ทยอยคลอดนะครับก็จะเป็นแม่สำลีนี่แหละคุณ นะครับแล้วก็นู่นที่ได้มาใหม่เนาะ น่าจะเป็นเลือดสูงครับ อ่ะดูให้ดูใกล้ๆนะครับตัวใหญ่เหมือนกัน นะครับ ก็น่าจะท้องนะดูท้องป่องๆนะครับ แต่ว่าก็คือสีสันดีกว่าตอนที่คุณครูเอามาตอนแรกด้วยซ้ำไปนู่นเห็นไหมฮะตัวใหญ่ไหมเอ่ยเนี่ย น่าจะท้องให้คุณครูด้วยนะ กี่ตัวก็เอา นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ตัวใหญ่ไหมนี่ นะครับก็มีหนึ่งแม่เนี่ยที่ได้มานะครับผสมกับไบเดนน่าจะท้องที่หนึ่งหรือสองเดือนนี่แหละครับถ้าท้องนะครับ นี่อาหารก็อย่างนี้แหละครับมีกิน นี่ท้องโตแล้วนะครับ นมเริ่มลงแล้วนะครับ นมลงแล้วในช่วงถ้า ท้องสักสี่เดือนนี่ก็นมลงแล้วฮะ อ่าส่วนสำลีไม่รู้ว่าท้องหรือไม่ท้อง นะครับแต่ก็ดูอ้วนนะครับ แต่แม่นี้ก็เหมือนกันก็ผสมไปแล้วกับไบเดนนี่แหละครับ นี่ สีสันดีขึ้นนะครับคุณครูว่าน่าจะท้องแล้ว นะครับ น่าจะประมาณสักสองเดือนอ่ะเป็นฝีนะ เห็นไหมถ้าไม่เราไม่เข้ามาดูก็จะไม่รู้ว่าแพ้เราเป็นฝีที่ที่ท้อง นะครับคงต้องให้สุกเองแล้วก็หัวแตก นะครับแล้วก็อาจจะฉีดยาปฏิชีวนะได้นะครับ เดี๋ยวสาวๆชุดนี้ นะครับกับไบเดนเห็นไหมครับ อ่าโชว์โชว์ไบเดน เห็นแล้วไม่ได้เลย ออกมา ไบเดนออกมา ปล่อยให้ออกก่อน ครับ จะได้ไม่เครียด นะครับ โตเยอะโตขึ้นมากเลย ดูกิน นะครับ เดี๋ยวคุณครูถ่ายรูปไปเด่นก่อน นะครับให้ออกมามาเล่นข้างนอกบ้างนะครับ ขนดีขึ้นหรือยัง นะครับเพราะว่ารู้สึกมันจะเป็น เป็นอ่าแผลเป็นแผลนะครับ ดีขึ้นแล้ว นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ถ่ายพยาธิอีกรอบหนึ่ง นะครับ กินอะไร กินหญ้านะครับ เขาจะได้ไม่เครียดครับให้เขาออกมาเดินเล่นบ้าง นะครับก็พามาชม นะครับบริบทที่ ที่คอกนะครับเพราะว่ายังเลี้ยงอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าช่วงนี้ราคาแพะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับอัปเดตราคาหน่อยเนาะราคาไม่ค่อยไม่ค่อยแรง นะครับสำหรับแม่พันธุ์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นในกลุ่มของ แหมกินเงินซะด้วยไบเดน นะครับ กินอาหาร นะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่มของหมูอ่าแพะขุนก็ยังราคาโอดีอยู่นะครับ แต่ในส่วนของแพะพ่อแม่พันธุ์ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนถามหาสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเป็นแพะขุนก็ถือว่าได้อยู่กิโลละร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเนี้ยครับได้อยู่นะฮะใครที่มีแพะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะราคายังไปได้แต่บางคนเขาอาจจะมองว่ามัน มันได้ไม่เยอะเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ มันไม่แรงแต่ก่อนขายราคาแม่พันธุ์ก็ถือว่าบูมมากนะครับ กินเยอะไม่ดีนะครับ ให้เขาได้เดินบ้าง นะครับ <laughs> มีร้องหา ตัวผู้นะตัว ดูเราก็นึกว่าตัวเขาไม่โตนะนี่ตัวใหญ่มากนะครับไบเดน ตัวใหญ่อยู่นะครับ เครากำลังมา กำลังมีเครานะครับ ผิวถั่วไม่ได้กินเลยช่วงนี้ผิวถั่วหายากนะครับผิวถั่วหายาก นะครับก็เลยได้ให้กินข้าวโพดอย่างเดียว นะครับ ให้กินข้าวโพดหมักอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เพิ่งจะได้ปล่อยนะครับไม่ค่อยได้ปล่อยเลยไบเดนนะครับคุณครูไม่ค่อยมีเวลา นะครับก็ปล่อยให้ผสมไปแล้วแหละรอสาวๆชุดเด็กๆสี่ตัวเท่านั้นเองนะครับใครที่ มีแพะอยู่ตอนนี้ก็เลี้ยงนะฮะคุณครูมองว่าเขาเหมือนมีคนก็บอกว่าเลี้ยงไว้ถ้าเกิดปีหน้านี่ก็ ราคาแพะมาเนี่ย เราจะได้มีแพะขายให้ทันทันราคานะครับแต่ถ้าไม่มีแล้วไปตามหาซื้อนี่ราคาก็อาจจะแพงนะคุณครูบอกเรียกว่าจะขายยกคอกนั่นแหละฮะทีนี้ดูดูแล้วเราก็สงสารเขาแล้วเราก็ยังชอบเลี้ยงเขาอยู่นะครับเนี่ยเด็กๆชุดนี้ก็ใกล้จะคลอดแล้วนะครับไม่คงไม่ปล่อยแล้วนะครับกว่าจะเจอแต่ละตัวที่สวยๆนะครับยากอยู่เหมือนกันก็เราก็จะเก็บไว้ทำเป็นแม่บล็อกนั่นแหละฮะ ต่างๆนานาเพราะเรามีพ่อพันธุ์แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ หลังจากคลอดเสร็จก็ไบเดนก็จะคุมฝูงใช่ไหมฮะก็คงจะมีลูกแพะออกเรื่อยๆแล้วก็จะได้ขายเรื่อยๆนะครับคุณครูมองว่ามันก็ยังราคาโอเคอยู่ยังน่าเลี้ยงอยู่ นะครับก็คงจะเลี้ยงต่อไปครับวันนี้ก็พาทุกคนมาชมนะครับไม่มีอะไรมากมายครับมาอัปเดตนะครับสถานะการเลี้ยงแพะอยู่ว่าคอกคุณครูก็ยังมีแพะไว้ให้ทุกคนได้ดูอยู่นะครับ ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเป็นอะไรสักเท่าไหร่ครับเขาก็กินปกตินะครับก็เลยไม่มีอะไรให้เราต้องรักษาหรืออะไรมากมายนะครับ เพราะเขาก็สุขภาพดีมากๆเลยไม่ค่อยเจ็บป่วย นะครับเนี่ยเริ่มอิ่มแล้วไปเล่น แต่ว่าจะอาบน้ำให้ก็ยังไม่มีเวลาอาบให้เลยครับ แพะสามารถอาบน้ำได้นะครับเนี่ย เนี่ยขนเขายาว ไบเดนช่วงแผงคอเนี่ย นะครับ ผอมไปเยอะเพราะว่าอยู่กับตัวเมียนะครับคุมเขา นะฮะแต่ช่วงนี้เขาน่าจะท้องเขาไม่เป็นสัตว์เนาะก็เลยไม่ได้มีการผสมนะครับโอเคครับผมวันนี้พามาดูนะครับ คอกแพะ KruThan นะครับ KruThan Farm นะครับก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับแล้วก็รออัปเดตแล้วก็รอติดตามนะคะว่าจะมีลูกแพะเกิดกี่ตัวได้ตัวอะไรบ้างนะครับน่าจะประมาณสักมกรานะครับไปปลายมกราก็คงจะคลอดกัน นะครับต้นต้นมกราเนี่ยแหละครับเพราะเขาผสมวันที่ห้าที่เก้าเนาะ นะตุลานะครับก็ท้องแพะท้องห้าเดือนนะครับเขาก็จะคลอดพฤศจิกาธันตุลา ตุลาพฤศจิกา เขาคลอดเดือนเก้าเดือนเก้าเดือนกันยาหรือเปล่า อ่ากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา นะครับ อ้าวไม่ใช่ <laughs> ผสมวันที่ห้าสิงหาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราครับ น่าจะเป็นวันที่ห้ามกรานะครับ นี่มูหลาน มูหลานผสมก่อนแล้วก็มานูหินแล้วก็แม่คุณยายนะครับแล้วก็สำลี แล้วก็ไล่เลี่ยกันไปเลยครับมีทั้งหมด อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวครับที่ผสมไปก็รอดูครับถ้าเกิดคลอดแฝดนะครับก็จะได้ยี่สิบกว่าตัวนะครับ โอเคครับผมครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง KruThan Farm นะครับจะได้ มาดูกันนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการเลี้ยงแพะนะครับผมครับเนี่ยไบเดนสุดหล่อเราอยู่ตรงนี้เทพเจ้าไบเดน นะครับผม นะครับอารมณ์ดีถ้าถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ชนเรา นะครับ โอเคครับผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาดูคุณยายมีลูก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูข้อว่าคุณยายจะให้ให้ลูกกี่ตัวนะครับอันนี้มีจริงๆนะครับเพราะอ้วนละ นะครับและนี่แม่มูหลานดูท้องสิ เบลเลอร์เลยครับ ขอสองตัวก็พอเพราะ นมดีมากแล้วก็หนูหินสักหนึ่งตัวก็พอ เป็นแม่สาวนะครับอ่าโอเคครับมาลุ้นกันเนาะเดือนมกราครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ